สวัสดีครับพบกับช่องเซลล์ท๊อปป้ายแดงนะครับ วันนี้เซลล์ท๊อปจะพาแนะนำหรือพาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นรุ่น Hilux Revo นะครับ Prerunner NT Auto นะครับ ราคาตัวรถตัวเนี้ยอยู่ที่ 931,000 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นของทางเซลล์ท๊อปนะครับ หรือว่าโชว์รูมโตโยต้าโคราช1988 นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแปลงหน้านะครับ GR-S หล่อๆ แบบนี้ดุๆแบบนี้ให้เลยนะครับ ชุดงานกันชนหน้านะครับ เป็นงานแท้นะครับ เบิกศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยแท้เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็สเต็ปเบื้องต้นก็จะเป็นชุดแปลงหน้า GR-S อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นล้อ 18 ให้นะครับ มากับตัวเซ็ตรถนะครับสำหรับคันนี้พิเศษตรงที่ลูกค้านะครับทำการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ จะเพิ่มขนาดไซส์ล้อนะครับ เป็นล้อ 20 นะครับ ตรงนี้ใช้ยางมัดนะครับ เป็นยาง 33 นะครับ ขนาดยางก็จะเป็น ขนาดยาง 33 นะครับผมแล้วก็ตัว อัพชุดยกนะครับ เพิ่มความสูงตัวรถด้วยโช้คอัพนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คกระบอกเหลือง Profender นะครับ เป็นโช้ค แก๊ส เหมือน standard อยู่ครับ เพื่อมีความนุ่มนวลนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากขยับเข้าไปเปลี่ยนเป็นพวก monotube ก็จะเป็นพวก Profender นะครับ จะเป็น หน้า mono หลัง mono หรือว่าหน้า mono piggyback ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ตามงบประมาณลูกค้าที่จะจัดสรรนะครับสำหรับรถนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อ 20 ขนาดล้อใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะแนะนำเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกนะครับ แล้วก็เสริม ในการยกรถขึ้นนะครับ ให้มันดูสูงแล้วดูหล่อๆดูๆแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ บันไดข้างครับ ตรงนี้ใช้บันไดข้างเหล็กสไตล์ GR Sport นะครับ เป็นบันไดข้างลายฉลุนะครับ ตรงนี้ก็หล่อๆสวยๆใช้งานได้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้นะครับผมตัวสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็เพิ่มนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับดำดำเงานะครับ พร้อมกับมือเปิดประตูตรงนี้ครับ ให้มันดูแบบ รับกับตัวซุ้มล้อ ให้มันตัดสีโทนนะครับ เป็นสไตล์ขาวดำนะครับ หูกระจกเรา wrap เราทำสีเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตรงนี้งานแท้เหมือนกันนะครับ ผมด้านท้ายนะครับก็จะมีการ เปลี่ยนโช้ค Profender เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่กันชนหลังเหล็กแบบนี้ครับ ดูทรงรถจัด fitment ให้ก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจออกรถ กระบะ Hilux Revo นะครับ ตัวยกสูง Prerunner แล้วพร้อมกับชุดแต่ง GR-S แบบนี้นะครับ ก็ทักเซลล์ท๊อปมาได้ครับ ที่เบอร์ 0655589922 นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สอบถามโปรโมชั่นยังไงก็ บันทึกเบอร์ add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ